อะไร
เจ๊
ฮัลโหล
กี้กินข้าวมาแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเรา
อยากกินของหวานอะ
เดี๋ยวเราไปหาของหวานกินกันดีกว่า
มีอะไรเนี่ยเนี่ยมันมีร้านไอติมไข่เข็งตรงเนี้ย
ไหน
ตรง พระรามห้า
ไหน
ตรงข้ามเดอะวอล์กอ่ะ
เหรอ
อ่ะลองกินดีกว่า
ไปไปไป
ไอติมไข่แข็งอะ
ไม่เคยกินเลย
อะไรไม่เคยกินไอติมไข่เข็งเหรอ
ไม่เคย
ที่มันใส่ไข่นะที่มี
ไม่เคยกินไอติมใส่ไข่กินอย่างแต่ไข่อย่างอื่นใช่
เหรอ ไข่อะไร
<laughs>
ไข่คนว่างั้น
เออไม่ใช่ไอติม โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า
เจ๊กินอะไรไอติม
ไอติม
เอาใส่อะไรบ้างตักเลย
จัดเลยจัดเลย
เลือกได้เลยใช่ไหมคะ นี่มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้อะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ลองไล่ดูเลย
ของผมเชื่อมเองอะไรเอง
นี่ มีเผือกด้วย
เครื่องนี้ทำเองหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เพิ่งเชื่อมเสร็จเลยครับพี่
เผือกกินเผือก กินเผือกด้วยเผือก
อันนี้อะไรอ่ะ เผือก
<laughs> เปลือกทวนครับอันนี้ ทับทิมกรอบก็ทำเองอะไรเองครับพี่
กรอบ ถั่วแดง
อ่า
ข้าวเหนียว เฉาก๊วยนะคะลูกชิด
สวัสดีครับพี่
สับปะรด อันนี้อะไรนะ
ฟักทอง
ฟักทองมัน
มันเชื่อม
นะ
อยากได้อะไรใส่เลย
ใส่เลยตัก
แต่ว่า กินชอบกินเผือก
อันนี้ตักตักได้ไม่อั้น
ได้ไม่อั้นครับพี่ตามสบายแล้วครับพี่
ว่าเอาอะไรไหม เอาอะไรไหม เอาแค่นี้
อะไรก็ได้กินเอาลูกชิดเดี๋ยว
เอาลูกชิด
เมื่อกี้ไม่ได้กินลูกชิด
นะ
ชีส
ได้ค่ะโอเค เอาเลย
อันนี้เพิ่มไข่ปะ
เพิ่มไข่ด้วย
เอาไข่ด้วยนะครับพี่
ได้ครับผม
อ่า
ขอชิด
ใช่น้องเป็น เพราะว่าหนูจะไม่ซื้อค้างไว้
อ๋อ
กลัวไม่สุก
จริงร้านที่ผมเคยเห็นแล้วแหละมีคนที่เกียร์แซ่บเขามาถ่าย
นี่แหละครับ พี่เกียร์แซบเข้ามาถ่ายนี่แหละครับพี่
มากินอยู่
แจ็คแฟนฉันกับแท็กฟันยูก็มาทานนี่ครับ
อ๋อที่มาถ่าย ร้านนี้นะ
ใช่ครับ ก็มากินนี่แหละครับมาออกรายการนี่นะครับ
ขอถ่ายตอนทำด้วย
แข็งแรง
อันนี้ไม่คาวใช่ไหมพี่
ไม่ข่าวครับพี่ เราใช้เฉพาะไข่แดง
อืม
ไข่ขาวเราไม่ใช้ครับ
เขาใช้ไข่ไก่ไข่เป็ดทำได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่
อ๋อ
มันจะคาวเลย
อ๋อไข่ไข่เป็ดข้าวกว่า
มันจะคาวแรงกว่านี่ครับ แต่นี้ของผม
แต่บางร้านผมเห็นมันออกเป็นแดงๆกว่านี้มันไม่
ไข่เป็ดไม่ได้เลยครับพี่ เราต้องใช้ไข่ไข่ไก่อย่างเดียว
คนๆอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงเป็น
อ๋อ
ครับพี่
ชีสได้แล้ว
ใส่ถั่วได้เลยครับ
จ้า
เพิ่มถั่วเพิ่มนมได้เลย
จ้าได้แล้ว
<coughs>
จะหก ล้นมากอย่างเยอะ ขอนิดนึง
ได้ครับพี่ตามสบายเลยครับพี่
ช็อกโกแลต
อันนี้อะไร
โรยท็อปปิ้ง แล้วแต่ชอบ
โอ้เต็มถ้วยแล้วเนี่ย
ล้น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  เดี๋ยวหกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ตักทีละหน่อย
โอเค เรียบร้อย
ใส่นมเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอานม
พอแล้ว นี่ มีที่นั่งด้วยนั่งกินเลย
เดี๋ยวโชว์หน่อย ใส่อะไรบ้าง
แม่ไข่แข็ง
ไอติมไข่แข็ง อันนี้ถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเก้าบาท
บวกไข่อีกเจ็ดบาท
ไข่เพิ่มไข่ก็นี่นะโอ้ย
เพิ่ม เพิ่มไข่เจ็ดบาท
มีแถมด้วยขอบคุณนะคะนี่มีของแถมด้วย
จะกินหมดไหมเนี่ย อันนี้พี่ก็แถมให้อีก
แถมโคนให้อีกนะ อ้วนกินนี่ไปกินนี่
เอาอันนี้
เมื่อกี้จะบอกว่าเอาขอซื้อโคนพี่
เอาอันนี้ โคนมานี่
แอนกินโคนนะ
ไอเดี๋ยวให้
แอน แอนกินไอติมไป
อืม อันนี้ร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้านอยู่ตรงวงเวียนพระรามห้านะจ๊ะ
ตรง
แวะกันมาได้เลยนะ
ตรงข้ามเดี๋ยววอล์ก ฮะ
ใช่ อยู่ตรงใกล้ๆวงเวียนพระรามห้าตรงข้ามเดอะวอล์กนะคะ มากันได้เลย ดูเนี่ย นะ ดูเลยดูเลย มีที่จอดรถให้ด้วยนะ
จะอยู่เนี่ย อยู่ตรง
คอหมูพระรามห้า
ตรงร้านคอหมูพระรามห้านะครับ จะเป็นเพิงเล็กๆเนี่ย
อร่อยอร่อย
แต่อร่อยอร่อยร้านเล็กๆเป็นเพิงแต่ว่า พี่เขาทำอร่อย
ตอนนี้ขอโคนเขาเลย
ฮะ
ขอซื้อ เออจะโคนมาติดเลยเนี่ย
นี่มีแถมน้ำด้วย
เยอะมาก เวลาไข่เข้าไปคนแล้วมันก็แข็งเลยเหรอ
อ้าวไข่มันโดน
ความเย็น
ความเย็นไงก็แข็ง
อืม อืมชอบกินเผือก
เปลือกอร่อย
ไม่รู้ไอ้ชอบกิน อืม อร่อย อ้วนแหละไม่ตักให้ตอนแรก
ไม่รู้
อร่อย อืม หมด เหลือแต่เครื่อง ชิ้นนั้น แต่กินเผือกอันไป ไหนๆชิดได้ เผือกของเขา เผือกอร่อย โอ้ย
เกลียง
หมดเกลี้ยง